รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Some lights gliding through empty space, yon cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
ทุกครั้งที่ผมออกเดินทางตามรอยพระบาทของพระเจ้าอยู่หัว ยิ่งทำให้ผมเห็นภาพที่ชัดขึ้นของการเสด็จไปช่วยเหลือประชาชน แทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แต่เส้นทางที่ผมกำลังจะไปครั้งนี้ ไกลออกไปกว่านั้นนะครับ เพราะองค์ความรู้ที่มาพร้อมกับน้ำพระราชหฤทัยได้เดินทางไกลข้ามเขตโขงมาถึงเพื่อนบ้านของเราด้วย สบายดีประเทศลาวครับ ถึงผมจะเดินทางไปโน่นมานี่บ่อยๆ แต่นี่กลับเป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินอยู่แคมของ หรือริมโขงอีกฝั่ง ครั้งนี้ผมได้ลองหันกลับมามองบ้านของตัวเอง ได้บันทึกภาพความหลากหลายแต่ลงตัวของเวียงจันทร์ นครหลวงแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่สำคัญได้เห็นว่าเราใกล้ชิดกันแค่ไหน ทั้งเชื้อชาติ วัฒนธรรม วิถีความเป็นอยู่
คิดว่าสิบ่มีรถแนวนี้
แค่ได้ยินสำเนียงคุ้นเคยแบบนี้ก็อุ่นใจแล้วล่ะครับ จากองค์ความรู้ของพระเจ้าอยู่หัวที่หยั่งรากยืนต้นในบ้านเราไม่ต่างจากไม้ใหญ่ วันนี้เมล็ดพันธุ์ของไม้นั้นมาเติบโตไกลถึงที่นี่ พร้อมๆกับสร้างอาชีพและชีวิตใหม่ให้กับลุงวันของผมคนนี้ด้วยครับ
ตอนไปเฮียนท่านก็แบบว่าลักษณะไปทัศนะที่ประเทศไทย
แล้วไปทัศนะอะไรบ้างครับ
ไปดูอันนั้นนะดูพวกคือกาฬสินธุ์ใช่ไหมไปมึงเขาเจ้าปลูก
ครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อ
แล้วก็ หลายอันว่าซะอันไปมึงขนาดแต่ละสนิทแล้วก็ เรื่องปลูกบักเกียงน้อยบ่หรือว่าติดตาต้อจริงหรือขนาด
อ๋อติดตามต่อจริง หลังจากที่ ลุงวันได้ไป เรียนรู้ตรงนั้นนะครับแล้วกลับมาเนี่ยเริ่มเลยไหมครับ
กลับมาแล้วก็พอดีมันเริ่มเฮ็ดเลย
ครับ
เฮ็ดแล้วก็แบบว่ามันมีตลาดนัดเพิ่นที่ว่าเพิ่นให้ไปวางแสดงแล้วก็ผลิตส่งให้เขาเจ้าเลยสินะ
อ๋อก็เลยแบบ เป็นประจำเลย
เป็นประจำเลยลูกค้าประจำนั่นแหละ
เป็นประจำเลย อ๋อ ถ้ากับว่าเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าพอได้มาแล้วพอเราปลูกเสร็จแล้วเราจะไปขายที่ไหนไม่ต้องห่วงเลยครับ
บ่ให้เป็นห่วงตัวนี้ถือว่าผลิตนำบ่ทัน
อ๋อโห
<laughs> เรื่องสินค้า
น่าช้าจังครับ
เจ้าต้นเล็กๆพวกนี้นี่เองล่ะครับคือรายได้หลักของลุงวัน หลังจากลุงได้เข้าร่วมโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยสอนห้วยซัวซึ่งเป็นความร่วมมือของเราทั้งสองชาติในการส่งเสริมเกษตรกรชาวลาว
อย่างนี้เลยครับ
ในฐานะเกษตรกรครอบครัวตัวแบบของโครงการ
เยอะไหมครับ
จึงได้รู้ว่าอะไรคือคำตอบของการทำเกษตรที่ยั่งยืนกว่า
ก็พาลูกพาเมียมาเฮ็ดเกษตรนี่เกษตรพอเพียง
ครับ
แล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ครอบครัวก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์พอมีได้ใช้ได้จ่ายพอได้สุกยูลูกเหียนแล้วก็ หนี้สินก็บ่ค่อยมี
<laughs> บ่ค่อยมีตอนนี้บ่มีแล้ว
บ่มีละ
โอ้ดีจัง
แล้วก็มีเงินซื้อรถซื้อรางแบบว่า
เรื่องรถสวยเลยครับ
รถสองคัน
โอ้โห
แบบว่าขนเครื่องนี้ไปส่งลูกค้าตลาด
บ้านรถอะไรที่คนเราอยากมี ลุงเขาก็มีหมดแล้วนะครับ แต่ลุงก็ยังใช้ชีวิตทำเกษตรแบบอินทรีย์อยู่กับดินกับต้นไม้ เหตุผลเหรอครับ ก็นี่คือความสุขที่จับต้องได้มากกว่านะสิครับ
แล้วหลังจากที่ ผลผลิตของเราเยอะขึ้นมีการวางไปขายแทบไม่ทันแบบเนี้ยครับ ลุงวันคิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยลุงวันจะทำอะไรต่อไปอีกครับ
แบบว่าจะทำมาให้มันเป็นตะนางแบบว่าอยากเอาพวกที่ว่าลงฝึกหัดนะ
ครับ
ลุงวันสิปลูกไม้กินหมากไว้หลายๆแล้วสิเอาพวกนักเรียนพวกอันนี้มาลงสตาร์
ครับ
ติดตาตัวจริงซอย
อืม
ให้เขาเจ้าได้บทเรียน
ก็เท่ากับว่า ถ่ายทอดความรู้ต่อด้วยนะ
ถ้า แม่นละ
เป็นครูเลยนะครับ
แม่น
สิ่งที่ลุงกำลังจะให้คงไม่ต่างจากสิ่งที่ลุงเคยได้รับมาจากโครงการ เช่นเดียวกับเกษตรกรรวมถึงนักศึกษาชาวลาวอีกหลายคนที่เข้ามาฝึกงานในห้องเรียนวิชาเกษตรต้นแบบแห่งนี้ครับ โครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยซัวที่หลัก22หรือหลัก22นี้ เน้นไปที่การพัฒนาหลักๆ5เรื่องครับ แต่ผอ.อนุโลมผู้อำนวยการของที่นี่ บอกว่าเราจะพัฒนาอย่างอื่นไม่ได้เลยถ้าไม่เริ่มจากเรื่องน้ำซะก่อน เส้นทางที่ผมเดินตามผอ.ไปนี้ เป็นทางเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตร และพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยสอนเมื่อปี 2537 ด้วยล่ะครับ18 ปีก่อนที่เราจะมีน้ำใช้เพียงพอทั้งโครงการและหมู่บ้านรอบๆอย่างทุกวันนี้
เมื่อก่อนเนี่ยครับสภาพแวดล้อมแถวนี้หรือว่าแบบรวมๆภาพรวมๆของแถบเนี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในอดีตการในเมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้เป็นป่าแต่เป็นป่าแบบฮก บ่แม่นฮกเป็นป่าห้าง ย้อนว่าถูกชาวบ้านเขาเจ้าทำลายป่าและจูดเฮ็ดให้
อ๋อ
เนาะเป็นป่าให้และก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นบ่อนปลูก ให้เข้าและก็ปลูก คันซา
ครับผมแล้ว โครงการที่ เกิดขึ้นเนี่ยครับเข้ามาได้ยังไงครับครั้งแรกครับ
โอ้โครงการนี้เกิดขึ้นมาก็ย้อนว่า อดีตท่านประธานประเทศไกสอนพรหมวิหารได้มีโอกาสไปเยี่ยมยามประเทศไทยก็เลยได้ไปเยี่ยมยามห้วยฮ่องไค
ครับ
จากนั้นแหละท่านจึงมีแนวความคิดเลยไปขอทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยเพื่อได้มาช่วยเหลือให้เป็นเกิดโครงการนี้ขึ้น
ครับ
ที่แท้เจ้าของใบหน้าบนรูปปั้นที่ผมได้ไปทำความเคารพเมื่อตอนมาถึงใหม่ๆท่านไกสอนพรหมวิหารอดีตประธานประเทศลาวก็คือผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดของโครงการนี้นั่นเองนะครับ
ท่านผู้นำประเทศคือท่านไกรสอนได้มาดูงานอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็หันมากล่าวกับผมเอง นะครับแล้วผมได้มีโอกาสได้ท่านเชิญให้ไปพบที่บ้านท่านด้วย นะครับที่ยังป่วยอยู่ในขณะนั้นเนี่ย มาทำยังไงอยากได้เหลือเกิน เพราะเมื่อมาดูแล้วรู้สึกประทับใจมากนะครับรู้สึกว่าอันนี้เราใช่เลย ว่าแนวทาง ดังกล่าวแล้วก็แนวทางของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวนั้นใช้สำหรับคนลาวสำหรับใช้กับสภาพแวดล้อมของลาวได้อย่างแน่นอนที่สุดนี่พอท่านดูท่านก็ติดใจมากท่านก็เลยขอมา
แล้วจดหมายจากเพื่อนบ้านก็ส่งถึงกันนะครับ ท่านไกรสอนได้มีหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานความช่วยเหลือในการจัดตั้งโครงการพัฒนาชนบทในประเทศลาวขึ้น
พอขอมาพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานทันทีเลย นะครับโดยรับสั่งซึ่งผมยังจำได้อยู่ทุกวันนี้ว่า คนสองคนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนั้น จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและต้องให้อยู่ในฐานะที่ทัดเทียมกันด้วย เราจึงคบกันได้อย่างสนิทใจ นะครับด้วยเหตุนี้พระองค์ท่านรับสั่งและกำชับบัญชาให้ช่วยอย่างเต็มที่เลย
เพียง2 ปีนับจากนั้น หนังสือพิมพ์ประชาชนก็ได้ตีพิมพ์ข่าวการเสด็จเปิดโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยสอดห้วยซัวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้ว่าท่านไกรสอนจะถึงแก่อสัญกรรมลงก่อนหน้านั้นแล้ว แต่โครงการซึ่งเป็นความตั้งใจของท่านก็ยังเดินหน้าต่อไป ไม่ต่างจากสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากความรักความห่วงใยในทุกสุขราษฎร ของผู้นำประเทศท่านหนึ่งและพระเจ้าแผ่นดินอีกพระองค์หนึ่งครับ
หลังจากที่ท่านได้ศึกษาสภาพพื้นที่ศึกษาบริเวณแล้วท่านร่างเป็นภาพฝีพระหัตถ์เลยนะครับ
ครับ
ว่าให้นำเอาทฤษฎีใหม่
ครับ
ซึ่งได้ทำที่ประเทศไทยเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ยมาทำในพื้นที่ตรงนี้
อยากให้ท่านลองช่วยบอกถึงความแตกต่างครับระหว่างโครงการที่นี่กับศูนย์พัฒนาที่อื่นๆครับ
ครับในประเทศไทยนั้นเรามีศูนย์ศึกษาการพัฒนา
ครับ
ซึ่งได้มีการศึกษาทดสอบ
ครับ
ทดลองเรื่องต่างๆเนี่ยมากมาย หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชาดำริให้จัดตั้งศูนย์ที่เนี่ย
ครับ
ท่านใช้คำว่าศูนย์พัฒนาและบริการ
ศูนย์พัฒนาและบริการ
คือไม่ต้องไปศึกษาอีกแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาแล้ว
<laughs> ครับ
นำความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากประเทศไทยเนี่ยมาทดลองทำในประเทศลาวเลยแล้วก็ขยายผลไป
หญ้าแฝกเป็นตัวอย่างหนึ่งของการพัฒนาที่ดินที่เรานำมาใช้ที่นี่นะครับ เทคนิคความรู้ต่างๆก็จะเน้นไปที่การทำเกษตรแบบผสมผสาน เปลี่ยนจากการพึ่งพาสารเคมีหันกลับมาเข้าใจและพึ่งพิงธรรมชาติมากขึ้น นอกจากเรื่องของน้ำดินและการเกษตรแล้ว ยังรวมถึงปศุสัตว์และการประมงด้วยครับ มีการสนับสนุนพันธุ์สัตว์ต่างๆอย่างเช่นเป็ดเทศที่ตลาดที่นี่ต้องการมาก หรือพันธุ์ปลาที่เพาะได้หลายล้านตัวต่อปี ทั้งหมดนี้ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง3 เท่าเมื่อเทียบจากในอดีตครับ
แม่นว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกเพราะเป็นการนำเอาเทคนิควิชาการทางด้านการผลิตกสิกรรมเนี่ยมาสู่พี่น้องประชาชนลาวเพื่อได้เรียนรู้และก็ยิ่งไปกว่านั้นข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกพิเศษ ในเมื่อเห็นเสื้อของ พระเจ้ามหาชีวิตไทยที่ได้เข้ามาแล้ว
ครับ
คือข้าพเจ้าเองก็มีโอกาสที่ว่าบุญเหลือและได้ไปนั่งรถนำสมเด็จพระเทพเนาะก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เพิ่นแนะนำข้าพเจ้าเนาะหลายอันหลายอย่าง
ที่จริงแล้วยังมีโรงเรียนวัฒนธรรมเด็กกำพร้าหลัก 67 อีกแห่งนะครับ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนพระทัยติดตามการดำเนินงานมาตลอด เหมือนเป็นสิ่งเชื่อมโยงพวกเราสองฝั่งโขงให้ผูกพันกันมากขึ้น เช่นเดียวกับโครงการแห่งนี้ และทุกคนที่นี่ยังคงเดินตามแนวพระราชดำริไม่ต่างจากวันแรก เจ้าหน้าที่ทั้งไทยและลาวเองก็ยังคงทำงานร่วมกันตลอดมาครับ ยิ่งทำงานด้วยกันแบบนี้ เราก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นครับ ท่านทูตบอกกับผมว่า ที่จริงเรารู้จักใกล้ชิดกันมายาวนานถึง 450 ปีแล้วล่ะครับ
เพราะว่าหลักสำคัญของโครงการพระราชดำริก็คือว่าต้องสำรวจนะครับ ก็นี่ก็เราก็เรียกว่าเป็นญาติใกล้ชิดมิตรใกล้บ้านในความสัมพันธ์อันนี้นะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศก็มีเชื้อสายลาวก็เป็นญาติกันจริงๆแล้วก็เป็นมิตรใกล้บ้านเพราะว่า
<laughs> ชอบคำนี้มากเลยครับ ครับ
อยู่พรมแดนติดกันไปมาหาสู่กันตลอดเวลาโครงการนี้ก็มีประโยชน์อย่างมากในแง่ของการส่งเสริม
ครับ
ความสัมพันธ์ไทยลาว
ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นก็นับเป็นผลของความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของโครงการ ทั้งเติบโตและให้ร่มเงาไปไกลไม่ต่างจากต้นไม้ทรงปลูกต้นนี้แหละครับ ภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เวียงจันทร์เท่านั้นนะครับแต่ยังมีการขยายไปอีก 16 แขวงทั่วประเทศ ผ่านการสัมมนาสัญจรและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่แผนกกสิกรรมและป่าไม้ของลาว โดยมีเกษตรกรจากหมู่บ้านรอบๆโครงการทั้ง 9 แห่งเป็นตัวอย่างสร้างแรงบันดาลใจ เหมือนที่ลุงคำอ้วนได้ทำมาตลอดครับ
ชีวภาพ เอาแล้วเราก็ใช้ชีวภาพอะไรฉีด ก่อนหน้าที่มันจะเป็นแบบนี้ครับก่อนหน้านั้นนี่เป็นยังไงบ้างครับพ่อครับ
โอ้แต่ก่อนนั้นนานี่ บ่งามปลูกข้าวแล้วก็ซ้ำนี้เลยแล้วก็เป็นเกี้ยวอะไรเนี่ยเกี้ยวจนเมื่อยก็บ่ได้กำนึงนะ
อืมก็คือมันไม่ได้ให้ผลทุกอันใช่ไหมครับ
แม่นละบ่ได้ให้ผลแล้วก็อึดๆอยากๆว่าซั่นซะไปเฮาเฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่ฮู้จักว่าแนวสิเฮ็ดสิ ปรับปรุงปรับแปลงว่าสิเอาหยังใส่เฮ็ดจังใดมันจังงามนะ
อืม
แต่ลุงก็ไม่เคยท้อนะครับ ผมว่าความขยันนี่แหละเป็นคาถาสากล
ขึ้นแล้วน้ำมันน้อยลง
ที่ใช้ได้จริงทั่วโลกเลยล่ะครับ เมื่อเข้าร่วมโครงการใหม่ๆที่นาของลุงเคยมีโอกาสได้ต้อนรับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับ แนวคิดเกษตรอินทรีย์ที่พระราชทานไว้เปลี่ยนแปลงที่ดินผืนนี้ไปมากทีเดียวครับ
มีไม้ให้หมากมีนาแซงมีนาปีมี
ครับผม
ผักมีอย่างแล้วทุกประเภทแล้วพอได้อยู่ได้กินแล้ว สระนี่ก็แม่นว่าอยู่น้ำแล้วมีปลาเนาะอยู่เทิงแล้วมีต้นไม้มีผักมี พอเพียงว่าซั่นซะเนี่ยมีบักหุ่งมีมะพร้าวมาอย่าง
ครับ อันนี้คือแบบเขาเรียกแนวคิดแบบพอเพียงแท้ๆเลยใช่ไหม
แม่นแหละ
ขณะที่เราทั้งสองประเทศพยายามพัฒนาอุตสาหกรรมให้เติบโต แนวพระราชดำริจากพระเจ้าอยู่หัวก็คือสิ่งที่คอยเตือนพวกเราไม่ให้หลงลืมวิถีเกษตรกรรมครับ
ตอบโจทย์ของจังหวะย่างก้าวของชาวบ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนไม่ได้หวบหาบขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหลักที่สำคัญในการพัฒนาประเทศของลาวด้วยนะครับ
ครับ ครับ และอย่างนี้คุณพ่อมีความรู้สึกผูกพันกับคนไทยยังไงบ้างครับ
โอ้มีความผูกพันดีแล้วเนาะระหว่างพี่น้องลาวไทยใกล้บ้านใกล้เฮือนเคียงกัน มีหยังกะฮู้เพิ่นก็มาแนะนำส่งยูส่งเสริม
ดีใจเหมือนกันครับ
ดีใจ
ที่เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกันจริงๆนะ
แม่นละแม่นละ
สนิทสนมกันเป็นพี่ๆน้องๆฮักแพงกันเลยข้าเจ้ามากับมายามมาอย่างฮักแพงกันไปเลยแบบว่าให้ ฮักแพงกันสนิทสนมกันไปเรื่อยๆละ
ครับ
<laughs> ให้มันแน่นแก่น ระหว่างสอ
สองประเทศ
งประเทศเขา
ความน่ารักของคนที่นี่ ผมเลือกบันทึกไว้ในนี้แล้วนะครับ ในความทรงจำของผม การเดินทางครั้งนี้ทำให้ผมได้เห็นว่า องค์ความรู้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดจากการแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง ทำให้ความรู้นั้นยั่งยืนและปรับใช้ได้กับหลายพื้นที่ และยังทำให้ผมได้ลองมองผู้คนในมุมใหม่ เหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองข้ามกรอบของพรมแดน เชื้อชาติ ภาษา ทรงมองเข้าไปถึงความเป็นคนที่ไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนบนโลกนี้
ความรู้สึกของข้าพเจ้านี่เฉพาะข้าพเจ้านี่รู้สึกว่าโอ้มีอันเปรียบบ่ได้แหละรู้สึกว่าเปรียบบ่ได้ว่าความ คันสิเว้าแบบพื้นบ้านคือว่าล้นฟ้าเหลือแผ่นดินนั่นแหละแล้วก็รู้สึกเนาะบุญคุณของเพิ่น
ดังพระราชดำรัสที่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งสร้างทั้งประโยชน์สุข และฝากความประทับใจไว้ให้กับประชาชนริมฝั่งโขงทั้งสองแผ่นดินครับ
การที่ทำโครงการดังที่ได้กล่าวไว้ ก็เพื่อที่จะให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข พูดถึงประชาชนอย่างนี้ ไม่ได้พูดว่าประชาชนไทยหรือลาว เพราะว่าถ้าประชาชนที่ไหนก็ตาม ประเทศไหนก็ตาม มีความอยู่เย็นเป็นสุข สันติสุขหรือความสงบก็จะเกิดขึ้น
ตามไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าคลองระบายน้ำที่สร้างโดยกรมชลประทาน และสามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบสงขลาได้อย่างรวดเร็ว คือคลองอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 1 คลองระบายน้ำร1และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับสำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าผู้ที่ขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดตั้งโครงการพัฒนาขึ้นในประเทศลาวคือใคร 1. ท่านไกรสอนพรหมวิหาร 2. ท่านหนูฮักภูมิสวรรค์ส่ง SMS คำตอบได้ที่ 86999 โดยพิมพ์ PN เว้นวรรคคำตอบ 1 หรือ 2 แล้วตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ ผู้ตอบถูกจะได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรางวัลละ2ที่นั่ง ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับแจ้งกลับทาง SMS กรุณาติดต่อกลับภายใน 7 วันเพื่อยืนยันครับ
เมื่อกาแฟต้นแรกหยั่งรากลงดิน ชีวิตของคนบนดอยสูงแห่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป พบกับเบื้องหลังความสำเร็จในการสร้างคนและพลิกฟื้นผืนป่าให้กลับสู่สมดุลอีกครั้ง ในประโยชน์สุขของแผ่นดิน ตอนปลูกป่า ปลูกคนบนดอยตุง สัปดาห์หน้า วันนี้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 4,100 โครงการ เพื่อประโยชน์สุขสู่ปวงประชา ขยายผลสู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
เราได้รวบรวมเอาผลสำเร็จของแต่ละโครงการใน 4,100 โครงการนั้นมานำเสนอว่าโครงการต่างๆนั้นได้รับผลประโยชน์อย่างไรบ้าง
นิทรรศการ 84 พรรษา ประโยชน์สุขสู่ปวงประชา เริ่ม 8-12 มีนาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร